สรุปประเด็นทองคำของเรานะครับนักลงทุนครับประจำเช้าวันที่ แปด เดือนสิงหาคมนะฮะราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นไปเราได้รายงานให้นักลงทุนทราบแล้วนะครับมันเป็นข่าวที่ว่าอเมริกาจะมีการขึ้นภาษีนำเข้าทองคำนะฮะตัวนี้หนุนราคาทองได้กับ สอง เรื่องสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่ใครคิดเอาไว้หลังจากที่ผู้นำสหรัฐออกมาบอกว่าผู้นำรัสเซียคุณไม่จำเป็นต้องตกลงที่จะพบกับผู้นำยูเครนก็ได้เดี๋ยวคุณมาคุยกับผมก่อนอ่ามันไม่เหมือนที่คุยกันเอาไว้เพราะถ้าสงครามจะมีแนวโน้มยุติจริงๆผู้นำทั้งสองประเทศควรจะต้องมาเจรจากันโดยตรงนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำในภาพรวมเนี่ยมีโอกาสลุ้นในการกลับเข้าสู่หน้าบายได้แต่เพียงแต่ว่าเขาขึ้นไปชนกับแนวต้าน สามพันสี่ร้อย แล้วเกิดอาการเทขายอย่างแรงเลยนะครับนักลงทุนปัจจุบันนี้ย่อตัวลงมาจะ สามพัน จุดแล้วถามต่อว่าแล้วแบบนี้เนี่ยคุณครับเราควรจะยังเทรดหน้าบายกันต่อได้ไหมคำตอบก็คือว่าเราต้องมาดูที่ตัวนี้ก่อนมาดูที่สภาวะตลาด นะครับสภาวะตลาดเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเช้าวันนี้ราคาน้ำมันดิบยังทรงตัวแสดงว่าตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสงครามแน่ๆที่ราคาทองย่อลงมาดัชนีดอลลาร์เป็นไงบ้างดอลลาร์นะฮะเริ่มมีการฟื้นตัวสองแท่งต่อเนื่องแสดงว่าตัวนี้คือปัจจัยตัวหลักที่ทำให้ราคาทองเกิดการย่อตัวครับแต่ดอลลาร์นั้นขึ้นตามเทคนิคหรือว่าแค่ขึ้นตาม พื้นฐานข่าวสารมาดูตัวนี้กัน ดัชนีในตลาด Wall Street นะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงนั้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวสะท้อนว่าฉันมีข่าวนะอันนี้ไม่ไม่ใช่ ยู เอส สามสิบ ยังมีแท่งเขียวแท่งแดงปะปนสลับกันไปครับ ยู เอส ห้าร้อย เหมือนกัน ยู เอส หนึ่งร้อย เหมือนกันตัว ดี อี นะครับของทางฝั่งยุโรปก็เหมือนกันสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่เลยที่ตลาดเล่นกันหลังจากที่เล่นไปก่อนหน้านี้ดังนั้นนี่แปลว่าการฟื้นตัวของดอลลาร์นั้นเป็นการฟื้นตัวตามเทคนิคครับบ่งบอกให้เห็นเลยว่าถ้าดอลลาร์ขึ้นสู่บริเวณแนวต้านเมื่อไหร่ทองคำมีโอกาสลุ้นในการกลับตัวขึ้นได้โดยการฟื้นตัวของราคาทองคำรวมไปถึงกับคำถามที่ว่าผมอยากจะกด buy แล้วนะครับ กดตรงไหนได้บ้างคำตอบก็คือว่าบริเวณโซนนี้เลยครับสามสามแปดเจ็ดไล่ลงมาซึ่งถึงแล้วสามสามหกเก้าและสุดท้ายคือสามสามห้าศูนย์เอาไว้เป็นจุดในการพิจารณา cut loss แล้วก็ยอมแพ้จากทางฝั่งของขา buy ดังนั้นในวันนี้โซนที่นักลงทุนจะสามารถพิจารณาในการกด buy ได้จะมีระยะทางทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย กว่าจุดครับเนื่องจากข่าวมันเยอะมากช่วงนี้ผมเลยขยายกรอบให้พี่ๆนักลงทุนต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับทุกคนชัดเจนนะอันนี้ตรงตรงกันนะครับชัดเจนนะต่อมาครับนักลงทุนครับในส่วนของคนที่ติดดอยด้านบนแล้วผมต้องออกไม้แก้ไหมผมติด buy ตรงนี้เลยครับถ้านักลงทุน overtrade มีแค่สองทางเลือก หนึ่ เข้าออเดอร์ไม้แก้โซนตรงนี้ สอง เตรียมตัว cut loss ได้เลยเพราะว่าเรา overtrade ครับแต่ถ้าถามผมจริงๆนะผมจะให้รอดูหลังจากนี้สักชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อราคาทองคำมันไม่หลุดโซนน้ำเงินตรงนี้และมันกลับไปยืนเหนือสามสามแปดเจ็ดได้เป้าในการย้อนกลับขึ้นไปจะอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับอยู่ยอดเดิมแล้วไป high ใหม่เลยนักทุนครับดังนั้นบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเอาที่สำคัญเลยนะ ระยะทางโซนน้ำเงินด้านล่างนี่คือ หนึ่งพันแปดร้อย จุดมีความสำคัญที่สุดแล้วถ้าทองจะขึ้นเขาจะไม่พาตัวเองหลุดลงไปต่ำกว่าสามสามหกเก้าหรอกครับผมจะบอกให้ แล้วมันต้องใช้เวลานานไหมคุณต้องรอคืนนี้ไหมไม่ต้องเลยไม่ต้องรอถึงคืนนี้ไม่ต้องรอถึงช่วงบ่ายด้วยครับนักทุน เดี๋ยวนักทุนจะทราบผลเลยนะบริเวณแถวๆตรงนี้พอจะตามทันกันอยู่นะครับขอแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงรู้ผลครับว่าขา buy จะอยู่หรือจะไปถ้าขา buy เข้าใจตรงกันผมรบกวนพิมพ์เลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวและฝากนักทุนนะครับ การกดไลค์การกดแชร์ของนักทุนนั้นมีความหมายกับผมมากๆเลยครับยังไงก็ฝากนักทุนสักนิดนึงแล้วกันนะครับมาคนละไม้คนละมือนะต่อมาครับเรามาดูตัวนี้กัน ในส่วนของตัว ราคาทองคำฝั่งขา sell กันบ้างขา sell บางคนได้ไม้ sell จากบริเวณ สามพันสี่ร้อย ลงมาผมแนะนำนักทุนสั้นๆว่าตั้ง เอส แอล กันทุนเอาไว้นะครับ คำถามก็คือว่าพี่จะยังถือไม้ sell ต่อได้ไหมครับพอดีว่าได้ราคาสวยมากคำตอบก็คือว่าดูให้ผมหน่อยถ้าราคายังต่ำกว่าสามสามแปดเจ็ดแปลว่ากำลัง buy ยังสู้กำลัง sell ไม่ได้นักทุนจะสามารถถือไม้ sell ลุ้นสองเป้าด้านล่างต่อได้ทันทีครับแต่ถ้าราคาเริ่มย้อนกลับขึ้นไปยืนตรงนี้เมื่อไหร่ให้นักทุนรู้เลยนะว่าขา sell ที่เททำกำไรลงมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับ อันนี้คือหลักสำคัญเลย keyword สำคัญคำถามต่อมาก็คือว่าถ้าพี่ติด sell ด้านล่างทำยังไงคะมีแค่ทางเดียวที่นักทุนจะรู้ว่าตัวเองจะรอดต่อไหม อย่าให้เห็นราคาทองย้อนกลับขึ้นไปเกินสามสามแปดเจ็ดถ้าย้อนกลับขึ้นไปเกินสามสามแปดเจ็ดแนะนำนักทุนที่ติด sell ด้านล่างเตรียมพิจารณาในการ เอส แอล ออกแต่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้ให้ถือลุ้นต่อเผื่อเขาจะไหลลงได้เรื่อยๆครับประมาณนี้ ถามต่อว่าแล้วถ้าผมไม่มีของอยาก sell sell ตรงไหนดีจริงๆแล้วราคาสามสามแปดเจ็ดนะครับตอนนี้แปดโมงครึ่งคนจะรอช่วงประมาณเก้าโมงถ้าราคาเขาปิดตัวต่ำกว่าสามสามแปดเจ็ดได้คาดว่าน่าจะมีแรง sell เนี่ยทยอยไหลต่อเนื่องมานะครับเพื่อเป็นการยืนยันชัดเจนว่าขา buy ในช่วงเช้านี้ยังไม่มีกำลัง ถามต่อถ้าราคาทองย้อนด้านบนใน sell ได้ใช่ไหมคำตอบคือได้ครับสามตัวเลขเลยสามสี่ศูนย์หก สามสี่สองสี่ สามสี่สี่สามจำได้ไหมครับนักทุนวันพฤหัสบดีเราคุยกันว่าบริเวณโซนด้านบนเนี่ยเป็นโซนที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยสำหรับฝั่งของขา sell ดังนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ใช้เงื่อนไขเดิมในการเทรดครับ คำถามสุดท้ายถ้าจะต้องเลือกเทรดสักหน้าใดหน้าหนึ่งยังคงยืนยันคำตอบเหมือนเมื่อวานนี้แม้ว่าจะมีการย่อตัวของราคาทองคำลงมาในช่วงเช้าผมยังเน้นหน้า buy เสมอนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันครับนักลงทุนครับ เรามาดูแผนทองคำจากทางฝั่งของ Trading View กันบ้าง เขาประเมินสถานการณ์มาแบบไหนนะครับ ในส่วนของตัวการประเมินสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผม break out เนี่ยตลาดได้มีการเลือกทางแล้วนะครับ ถ้าเป็นมุมมองปัจจัยพื้นฐาน การที่ราคาพุ่งทะลุกรอบลงมาเป็นผลโดยตรงจากปัจจัยพื้นฐานฝั่งขา buy นะครับ ก็เลยยืนยันเป็นหน้า buy ส่วนมุมมองทางด้านเทคนิคนะฮะยืนยันการทะลุกรอบ สามสามแปดห้า ขึ้นมาได้อย่างชัดเจน และตอนนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในแถว สามสามแปดห้า ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่มีความสำคัญเลยนะครับ เรามาดูแผนการเทรดกันบ้างดีกว่าครับ เอาแผนการเทรดสั้นไปก่อนเลยนะ แบบเป็น scalping ครับใน time frame ห้าถึงสิบห้า นาที กลยุทธ์การซื้อขายนะครับนักลงทุนครับ ถ้าเป็นฝั่ง buy รอราคาย่อตัวลงมาใกล้แนวรับ สามสามแปดห้าถึงแปดสอง ซึ่งคือตอนนี้เลยนะเนี่ยอ่ะสมมุตินะครับนักลงทุนครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะนักลงทุนอย่าอย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ตามนะครับ เพราะว่าพอร์ตในวันนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นพอร์ต demo นะ ผมจะจำลองวิธีการใช้เครื่องมือตัวนี้ให้ดูเฉยห้ามกดตามโดยเด็ดขาดเน้นย้ำเลยนะครับ พอร์ตที่ผมใช้อยู่คือพอร์ตของ demo นะครับ อันนี้พอร์ต demo ไม่ใช่พอร์ตจริงนะอ่ะเรามาดูตัวนี้กันนะครับ เมื่อราคาย่อตัวลงมาใกล้เคียงกับ สามสามแปดห้า ถึง สามสามแปดสอง แล้วซึ่งคือบริเวณแนวรับตรงนี้เลยหาจังหวะในการเข้า buy ได้ โดยตั้ง ที พี อยู่ที่ สามสามเก้าศูนย์ สามสามเก้าห้า แถวๆนี้ครับ แล้วก็ เอส แอล อยู่ที่ สามสามเจ็ดเก้า ได้เลยนะครับทุกคนนะ ต่อมาครับฝั่ง sell กันบ้าง ฝั่ง sell เนี่ยไฮไลท์เลยนะครับว่ามีความเสี่ยงสูงมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าข่าวมันไม่พลิกจริงๆนะ ขอเป็นสีแดงไว้เลย จะ sell ได้ก็ต่อเมื่อเห็นสัญญาณ การที่ราคาเนี่ยเกิดการ rejection หรือว่าตอนที่เขาย้อนขึ้นไปจะชนกับ สามพันสี่ร้อย ต่ออีกรอบนึงแล้วมันไม่ผ่านจริงๆครับนักลงทุนสามารถ sell กลับลงมาได้ ส่วนแผนการเทรดแบบรายวันเลยนะครับ นักลงทุนครับ นี่เลยครับ day trade กรอบระยะเวลาใน time frame หนึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นแผนหลักวันนี้เลยจาก Trading View นะ เขาบอกว่าฝั่ง buy เนี่ย อันนี้คือกลยุทธ์หลักเลยคือรอย่อซื้อครับ แล้วซื้อตรงไหนล่ะคำถามคำถามก็คือเอาไม่ใช่คำถามคำตอบคำตอบก็คือว่ารอ buy ที่ สามสามแปดห้าถึงแปดสิบ ครับ ซึ่งก็คือบริเวณโซนตรงนี้เช่นเดียวกัน โอ้โหแสดงว่าตอนนี้ราคาทองมันย่อมาในถึงแผนหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักลงทุน ต่อนิดนึงครับต่อนิดนึง แล้วถ้าเกิดว่า ที พี ล่ะคุณครับ ถ้า buy จากบริเวณโซนแถวนี้รอย้อนกลับไปแถวๆประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่ ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ ครับ และเป้าหมายไกลสุดคือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ส่วนจุดตัดขาดทุนหรือว่า เอส แอล นั้นให้ต่ำกว่า สามสามเจ็ดสี่ โอ้ อัตราส่วนคุ้มอยู่นะนักลงทุนเพราะว่า สามสามเจ็ดสี่ นี่ไม่ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะตัวนี้ ส่วนฝั่ง sell นี่ ย้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ เขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับว่ากลยุทธ์สวนเทรนนะครับ counter trend เลยสำหรับคนที่ชอบความเสี่ยงสูงเท่านั้นนะครับ ให้รอเข้า sell ที่ สามพัน สี่ร้อยสี่ ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ หรือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เป็นโซนด้านบนที่ผมให้ไว้เช่นเดียวกัน โดยคาดหวังนะครับว่าถ้าเรา sell แล้วเนี่ยจะมีโอกาสลุ้นในการย่อตัวกลับลงมาที่ สามสามแปดห้า ก็คือเป็นบริเวณโซนที่เราทำการเข้า buy กันนั่นแหละครับ นี่เป็นแผนที่ทางฝั่งของ TradingView ได้ประเมินสถานการณ์มานะครับ ทีนี้บางคนถามนะว่า เอ๊ะทำไมแผน TradingView เนี่ยคุณครับ ผมสังเกตหลายรอบแล้วเขาจะให้ทั้งฝั่งขา buy ขา sell มาเลยทำไมมันเป็นเป็นอย่างนั้นครับ คือต้องบอกว่า แผนการที่ผมอัปเดตให้กับนักลงทุนจาก TradingView นะ มุมมองเนี่ยมันจะไม่ได้บอกว่าการันตีชัดเจนฝั่งเดียวเหมือนของผมละ แต่ผมจะรวบรวมข้อมูลจากเทรดเดอร์หลายๆฝั่งหลายๆสายนะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก ห้า คนบางวันก็เป็น สิบ คนเลยนะครับ จากนั้นเมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วผมจะให้ เอ ไอ ประเมินสถานการณ์ให้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เหมือนกันแหละครับ เวลาที่ทุกคนมาดูผมในไลฟ์สด เชื่อได้เลยว่าไม่ได้มีแค่ คนเทรดแต่ฝั่ง buy อย่างเดียวถูกไหมครับ คนเทรดฝั่ง sell ก็มีเช่นเดียวกันดังนั้น ผมเลยต้องทำบทความให้มีความเป็นกลางมากที่สุดครับ จากนักลงทุนทั้งสองฝ่าย ก็ลองเลือกประกอบการพิจารณาได้เลยว่าตัวของเราเองนั้นชอบแบบไหน ทุกคนโอเค ตามนี้เลยนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ในส่วนของตัวไฟล์แผนการเทรดตรงนี้ เอาไปเก็บไว้ก็เหมือนเดิมในทุกๆวันครับ นักลงทุนเข้าไปใน ไลน์ at Official ของผมนะ ตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ ไลน์ at Official จำง่าย ชื่อนี้จำง่ายครับ แอท ครูเปาหนึ่งสองสาม พอนักลงทุนเข้าไปแล้ว ก็สามารถนะครับที่จะกดได้เลยนะครับ ตรงเมนูปุ่มแรกสุดนะครับ เมนูปุ่มแรกสุดเป็นยังไงล่ะคุณครับ นี่เลยครับ เมนูปุ่มแรกนะฮะ เวลาเข้าไลน์ไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีเมนูอยู่ที่ด้านล่างโชว์แบบนี้เลย นั่นทุกกดตรงนี้ครับ กดเอานิ้วแตะเลย แผนเทรดทองวันนี้ เดี๋ยวมันจะมีไฟล์เด้งขึ้นมาให้นักลงทุนกดเข้าไปดูได้ ทั้งข่าวสารทองคำสรุปดวงประจำวันได้ทั้งหมดครับนักลงทุนครับ ลองไปกดเล่นดูนะทุกคนนะ และมาถึงเรื่องที่ผมอยากจะประชาสัมพันธ์มากที่สุดแล้วสำหรับคนที่ไม่มีวินัยในการเทรดให้อยู่ในไลฟ์สด ฟังผมก่อนหลังจากนี้สักครู่เดียวนะครับ